ประโยคแรกเดี๋ยวอ่านตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะ母亲节快乐
母亲节快乐
母亲节快乐。
เดี๋ยวนะอ่ะต่อไป祝您身心幸福
祝您
身
身心幸福。
健康长寿
健康
健康长
长寿。
我爱妈妈。
我爱
妈妈。
อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะ ประโยคที่หนึ่ง母亲节快乐อ่ะอนุญาตขออนุญาตอันนี้หมู่母亲母亲节嗯母亲节快乐ใช่ไหม快快ภาษาไทยจะเขียนยังไงล่ะ快ได้อยู่母亲节快乐อันที่สองเจี้ยนคังเอ่อจู้หนินเชินซินซิ่งฝูใช่ไหมคะจู้หนินเชินอันนี้เชินตัวนี้มันจะเป็นอันนี้นะให้ม้วนลิ้นด้วยนะคะ ภาษาไทยภาษาไทยมันเขียนไม่ออก เขียนไม่ถูก มันไม่มีทับศัพท์เป็นภาษาไทยเนาะเชินเด็กๆออกเสียงเชินนะคะ อันนี้คุณครูเขียนเซินเฉยๆนะ จริงๆมันต้องออกเป็นเสียงเชินนะคะเชินซินซิ่งรออีกงอซิง
ส่งมาแล้วนะครับ
ซิ่งฝูอะไรนะคะ
ส่งคลิปอันนี้ไปแล้วครับ อัดสด
ส่งอะไร เดี๋ยวคุณครูจะให้ให้ฝึกซ้อมใหม่ ให้ฝึกซ้อมใหม่เดี๋ยวให้ส่งมาใหม่ก็สิฟ้าแถบเอ่อ身心幸福健康อ่ะเจียนคางฉางฉางอันนี้เป็นเสียงชื่อออกเสียงม้วนลิ้นด้วยนะคะฉางโซ่ฉางโซ่อ่ะอันนี้ก็ออกเสียงม้วนลิ้นด้วยชื่อ母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿。
ไหนดูหน่อยสิ
母亲节快乐！祝您身心幸福，健康长寿。我爱妈妈。
เอ่อภูมิยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลยนะ ใครเปิดเพลง หนูเปิดเพลงหรือคนอื่นเปิดเพลง ในวิดีโอยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลย ใครเปิดเพลง ให้ตัดเพลงออกก่อน เอาคำที่สองคำนี้ของหนูเป็นจู้เหนียนไม่ใช่เหนียนนะลูกจู้หนิน จู้หนินนะเอาจดไว้หรือยัง จดเสร็จหรือยังเอ่ยเดี๋ยววันนี้จะมาฝึกซ้อมอีกรอบหนึ่งเอาให้ออกเสียงให้ชัดๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ของของเอิญคุณครูดูของเอิญเอ่อของเอิญดีแล้วนะคะ หนูจะใช้อันเก่าก็ได้นะ หรือว่าหนูจะทำใหม่ก็ได้คุณครูไม่ว่า แต่ว่าอันเก่าของหนูเนี่ยเอ่อเสียงตอนหนูพูดมันจะเบานิดนึง ได้ยินเฉพาะตรงครั้งแรกที่บอกว่าเออมาหมาตรงนั้นอ่ะอ่าตรงนั้นจะได้ยินเสียงชัด แต่ตรงวิดีโอที่หนูถ่ายคนเดียวนั้นอ่ะจะเสียงเบาอยู่หน่อยนึง ของลูกนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ของลูกนี้จะมีบางคำบางคำที่ยังออกเสียงวรรณยุกต์ยังไม่ถูกยังมีอยู่นิดนึง
หนูลืมคำอ่านค่ะ หนูดูของอาจารย์
อ่ะโอเค จดเสร็จหรือยังเอ่ย เดี๋ยววันนี้จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เวลาที่เหลือจะให้เด็กๆไปไปทำวิดีโอให้เสร็จนะอ่ะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ของ
ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วกลับมาที่เดิมนะคะอ่าอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะหมู่ชินเจี๋ยควายเล่อ
หนึ่ง 新
รูปภาพออกไหมลูก
节快乐。
节
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยดี
快乐。
就
อ่ะหมู่ชินเจี๋ยควายเล่อต่อไปค่ะ祝您身心幸福。
祝您身心
你
福。
祝您身心幸福。
祝你身心幸福。
ต่อไป健康长寿
健康长寿。
健
健康长寿。
健康
健康长寿。
康长寿。
我爱妈妈。
我爱妈妈。
อ่ะอีกรอบนึงนะ母亲节快乐
母亲节快乐。
祝您身心幸福。
祝您身心幸福。
健康长寿。
健康
健康长寿。
我爱妈妈。
我爱妈妈。
โอเค เก่งมาก ทีนี้อ่านอ่านสี่ประโยครวดเดียวนะ母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿，我爱妈妈。อ่ะอีกรอบหนึ่งพร้อมกันหนึ่งสองสาม母
母亲
节
节快乐。
祝您
祝你身心
身心
健康长寿，我爱妈
健康
健康
长寿。
寿。
妈妈
爱妈妈。
อ่าส่วนมากแล้วเด็กๆจะติดอยู่สองประโยคแรก母亲节快乐祝您您นะคะ您祝您身心幸福健康长寿我爱妈妈อ่าคุณครูให้เวลา
เจอแล้วครับ
ยังก่อนนั้นเดี๋ยวให้อ่านทีละคนก่อนอ่านตามคุณครูทีละคนอ่าเริ่มจากพัชรโดนค่ะอ่าพัชรโดนเปิดไมค์ค่ะ เปิดไมค์
ครับ
อ่าอ่าน母亲节快乐
母亲节快乐。
祝您身心幸福
祝您祝您อะไรนะครับ
身心
身心
幸福
幸福
健康长寿
健康长寿
健ไม่ใช่จิ้น健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
我爱妈妈
อ่าใครที่อ่านเสร็จแล้วให้เวลาไปฝึกซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกนะคะ ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมให้ให้คล่องให้เป๊ะทุกคำโอเคไหมอ้าวภูมิ มาเธอมั่นใจ เธอมั่นใจแล้วใช่ไหม ไม่เอาจู้เหนียนนะ จู้หนินนะ ไม่ใช่จู้เหนียนนะอ่าหนึ่งสองสาม
母亲节快乐。
母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿。我爱妈妈。
อ่าเก่งมาก ทีนี้ อ่าภูมิ เอ่อ ถ่ายวิดีโอเอาแบบว่า สถานที่สวยๆหน่อยได้ไหม
เอาแบบห้าวิไหมครับ หรือว่าหนึ่งวิ
ไม่ใช่ เอาอันนี้ถ่าย เอาเอาแบบว่าเอาฉากหลังสวยๆนิดนึงก็ได้ หรือหนูจะ หรือ เอ่อ จะไปยืนใกล้ๆแม่เอาบอกแม่ เอ่อ ไปยืนใกล้ๆแม่แล้วก็บอกอวยพรแม่เป็นภาษาจีนก็ได้ เพราะว่าในวิดีโอนี้มีหนูคนเดียวใช่ไหม
ไม่ผมอยู่กรุงเทพครับ
เอาเหรอ อ่ะแล้วที่อยู่ด้วยเป็นใครอ่ะยายเหรอ
ย่าครับ
เอาบอกย่าก็ได้บอกย่าก็ได้ ย่าก็อยู่
โอเคครับ
เออบอกย่าก็ได้ เอา เอาแบบ เอ่อทำสวยๆ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะทำเดี๋ยวคุณครูจะเอาวิดีโอพวกหนูมาตัดต่อเป็นเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์บอกรักแม่เป็นภาษาจีนของห้องป หกทับหนึ่งเอาไปเอาไปโพสต์ลงใน ในเอ่อเพจโรงเรียนนะ ภายในวันนี้ใครที่ส่งภายในวันนี้ให้ไปติดตามในเพจโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์วิดีโอบอกรักแม่เป็นภาษาจีนของป หกทับหนึ่งนะ อ่ะต่อไป ภูมิออกจากห้องได้เลยค่ะ ภูมิผ่านแล้ว
อ้าว
อ่านเองผ่านแล้ว ออกจากห้องได้เลย แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอสวยๆมานะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะต่อไปใครเอ่ย ใครจะฝึกซ้อมก่อน ปิยพัฒน์อยู่ไหนปิยพัฒน์มาหรือยัง อ่าธีรพลค่ะธีรพล
ครับ
อ่าธีรพลฝึกซ้อมอ่านตามคุณครูคุณครูดูวิดีโอแล้วยังออกเสียงวรรณยุกต์ยังไม่ถูกนะคะ อ่าอ่านตามคุณครูก่อนรอบนึง母亲节快乐
母亲节快乐！
祝您身心幸福
祝您真心幸福，
健康长寿
健康长寿。
我爱妈妈
我爱妈妈。
อ่ะอีกรอบนึง
母母
母
亲节母
母亲节快乐
母亲母亲节快乐！
祝您
祝祝您身心幸福，
อืม
健康长寿。我爱妈妈。
โอ้ อ่าโอเคได้ได้ให้ซ้อมยังไม่ให้ออกจากห้องนะให้ซ้อมก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวให้ซ้อมห้านาทีห้านาทีทันไหมคะเดี๋ยวอีกห้านาทีจะเรียกสอบทีละคนอีกรอบนึงนะอ่าใครจะซ้อมกับคุณครูอีกคะใครจะซ้อมกับคุณครูอีกเปิดไมค์เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านพาซ้อมอีกรอบนึงอ่าหนูค่ะ母亲节快乐
หนู 母亲节快乐
祝您身心幸福
祝您身心幸福
อ่า健康长寿
健康长寿
长寿
健康长寿
อ่า
长寿
อืม
我爱妈妈。
อ่าอีกรอบนึง
母亲节快乐，祝您身心幸เอาไว้ค่ะ祝您身心祝您身心幸福
祝您幸福
祝您身心幸福
อ่าได้
长寿健康长寿我爱妈妈
长寿
长寿
อ่า健康长寿
健康长寿
อ่าให้เวลาห้านาทีนะ
我爱妈妈ค่ะ
เดี๋ยวสิบโมงยี่สิบเดี๋ยวจะเริ่มเรียกทีละคนแล้วนะคะไหนใครจะซ้อมกับคุณครูอีกอ่าให้เวลาฝึกซ้อมห้านาทีหนูค่ะเอามา母亲节快乐
หนูค่ะ 母亲节快乐
祝您身心幸福
祝您身心幸福
健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
我爱妈妈。
อ่าโอเค <coughs> เอาฝึกออกเสียงให้ชัดเจน母亲节快乐祝您身心幸福ไม่ต้องพูดเร็วนะพูดช้าๆก็ได้พูดแบบปกติไม่ต้องรัวนะ健康长寿我爱妈妈ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆต้องออกเสียงบ่อยๆถึงจะถึงจะพูดได้ชัดนะคะอันนี้มันการการอวยพรเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็นสำนวนเพราะฉะนั้นคำจะออกเสียงยากๆหน่อยนึงจะไม่เหมือนที่เราพูดกันโดยปกติเขาเรียกว่ามันเป็นสำนวนการอวยพรเพราะฉะนั้นคำจะยากไม่เหมือนคำปกตินะคะเด็กๆต้องฝึกซ้อมหลายๆรอบ母亲节快乐祝您身心幸福健康长寿我爱妈妈อ้าวปิยพัฒน์มาพอดี ปิยพัฒน์อยู่ไหนเอ่ยปิยพัฒน์ ปิยพัฒน์มาแล้วอ่ามามาฝึกซ้อมกับคุณครูเลย วิดีโอหนูยังพูดไม่ถูกมาเดี๋ยวจะให้ถ่ายวิดีโอใหม่แล้วส่งเข้าไปในไลน์นะ ถ่ายคนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะอ่าปิยพัฒน์เปิดไมค์
ครับ
อ่าอ่านตาม母亲节快乐
新节快乐
祝您身心幸福
祝您身心幸福
健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
我爱妈妈
อ่ะลองอ่านเองอีกรอบนึงสิ
จำไม่ได้แล้ว
หมู่
หมู่
ชิน
母亲节快乐
อ่าจู้หนิน
祝您
เชินซิน
ลืม 身心幸福
幸福
อ่า幸福เหรอ
健康ประโยคที่สาม
健康长寿我爱妈妈
健康长寿
健康长寿我爱妈妈。
โอเคฝึกซ้อมให้เวลาหนูห้านาทีฝึกซ้อมนะ น่านฟ้าค่ะน่านฟ้ามาฝึกซ้อมกับคุณครูก่อน อ่าเปิดไมค์母亲节快乐
母亲节快乐
祝您身心幸福
祝您身心健果健骨
幸福啊健康长寿
健康长寿
我爱妈妈
我爱妈妈
อ่าหนูลองอ่านเองดูสิคะหมู่
母亲节快乐
快乐
快乐
อืม祝您
祝您新故旧
身心
身心
幸
幸
幸福
幸福
健康长寿
健康长寿我爱妈妈
อ่าให้เวลาฝึกซ้อมนะคะ
ค่ะ
อ่ามีใครพร้อมแล้วใครพร้อมจะอ่านแล้วมีไหมคะ เดี๋ยวถ้าใครอ่านผ่านแล้วคุณครูจะให้ออกจากห้องก่อนแล้วก็ไปทำวิดีโอมานะคะ
พร้อมแล้วครับ
ผมผมผม
ผมพร้อมครับ
พร้อมพร้อมต้องพร้อมจริงๆนะถ้าไม่พร้อมคุณครูให้อ่านใหม่นะ
ผมผม ครับ
วันนี้จะเคี่ยวเข็นจนกว่าจะอ่านถูก อ้าวแบงค์ค่ะแบงค์ก่อน
ครับ
อ้าว ปิดไมค์ก่อน
母母亲节节快乐，
祝您身心幸福，健康长寿。我爱妈妈。
อ่าเหลือสองคำเหลือคำว่าเจี๋ยเจี๋ยกับคำว่า เอ่อเจี้ยน母亲节快乐母亲节快乐กับ 健康อ่าคำนี้อ่าน
母亲节快乐，健康长寿。
โอเคเอาอีกรอบนึง
母亲节
หมู่
节快乐，
หมู่
母母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿。我爱妈妈。
โอเคอ่าออกจากห้องไปได้ตอนตอนอัดวิดีโอนะเอาให้ชัดแบบนี้นะ
ครับ
เออให้ชัดแบบนี้เลยอ่ะใครอีกพัชรดลอ่าเปิดไมค์
母亲节快乐，祝您身心幸福，健康长寿。我爱妈妈。
อ่ะเหลือคำเดียวฉางโซ่
长寿，
อ่าเจี้ยนคางฉางโซ่
健康长寿。
โอเค